สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมร่มบินสัญจรบินเที่ยวชมความงดงามของทุ่งทะเลหลวงจังหวัดสุโขทัยว่ากันว่าที่นี่คือแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์รูปหัวใจที่ถูกรายล้อมด้วยผืนน้ำรูปหัวใจ โอเคฮะภาพรวมทั้งหมดจะเป็นอย่างไร บินชมแล้วจะให้ความรู้สึกว้าวแค่ไหน เดี๋ยวตามไปชมกันเลย เปิดกันที่สนามกีฬาท่าอากาศและการบินสุโขทัยหรือสนามบินสุโขทัยสกาย เราก็มาขึ้นบินกันที่นี่ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ขจรเจ้าของสนามเป็นอย่างสูงครับที่อาสาบินนำทริปในครั้งนี้ เอาละฮะเมื่อทุกอย่างพร้อมก็ได้เวลา Take off เปิดด้วยนักบินเจ้าถิ่น5แบงค์สุดยอดนักบินจากทีมร่มบินสุโขทัยวันนี้ใช้เครื่อง C-Max 175 พร้อมด้วยร่มพารามาเนีย Revolution จะต่อด้วยต่อสุดยอดนักบินจากทีมร่มบินสุโขทัยวันนี้ใช้เครื่องสกาย 110S พร้อมด้วยร่มแอปโก้ ผู้มาเยือนครับสิ่งเล็กที่เรียกว่าการนักบินใหม่บินที่ไรไม่ร่มขาดก็ใบแตกจากทีมร่มบิน Kalasin Paramotor วันนี้ใช้เครื่อง VR 150 พร้อมด้วยร่มดาวินชีบาลาดซึ่งก็ต้องขอขอบคุณพี่ชโอดเป็นอย่างสูงครับที่ให้ยืมเครื่องและร่มในการบินวันนี้ จะต่อได้พี่ขจรสุดยอดนักบินจากทีมร่มบินสุโขทัยวันนี้ใช้เครื่องพารามอเตอร์4จังหวะพร้อมด้วยร่มแม็กพาราพาราด็อก และปิดท้ายด้วยชะโอดสุดยอดนักบินจากทีมร่มบินทุ่งเสลี่ยมวันนี้ใช้เครื่อง VR 150 พร้อมด้วยร่มดาวินชีบอลลาด เมื่อขึ้นมาแล้วก็ได้เวลาบินอุ่นเครื่องกันซะก่อนรอทุกคนพร้อมค่อยบินออกเดินทางกันซึ่งจุดหมายปลายทางในวันนี้ก็คือทุ่งทะเลหลวงอยู่ห่างจากพื้นที่สนามเพียง3 กิโลเมตรเท่านั้นเอง สภาพอากาศในวันนี้ลมค่อนข้างแปรปรวนครับแต่ก็ยังสามารถทำการบินได้ เนี่ยเลยครับพื้นที่สนามที่พวกเราทำการ take off เอาละฮะได้เวลาออกเดินทางพี่กระจรนักบินเจ้าถิ่นก็รับอาสาเป็นผู้นำทริป ซึ่งในระหว่างที่บินอยู่ก็มีเครื่องบินของบางกอกแอร์เวย์ครับบินลงมาชมทุ่งทะเลหลวงเช่นกันร่มบินก็ต้องบินวนรอไปก่อน โอเคครับ ตอนนี้เครื่องบินไปแล้วก็ถึงคิวของพารามอเตอร์กันบ้าง มาบินชมทุ่งทะเลหลวงกันครับ เนี่ยเลยครับมุมมองแรก ซึ่งทุ่งทะเลหลวงตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ เริ่มแรกเกิดจากแนวคิดโครงการสร้างแก้มลิงเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วม โดยได้ออกแบบให้เป็นรูปหัวใจ เพื่อสื่อให้เห็นถึงความรักใคร่สามัคคีของพี่น้องชาวจังหวัดสุโขทัย อีกทั้งยังได้สร้างเกาะกลางน้ำรูปหัวใจขึ้นมาอีก โดยตั้งชื่อว่าแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์รูปหัวใจ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรัตนสิริสุโขทัย ซึ่งหากใครได้มีโอกาสเดินทางโดยใช้เครื่องบินผ่านบริเวณพื้นที่แห่งนี้ ก็จะสามารถมองเห็นเกาะรูปหัวใจที่ถูกรายล้อมด้วยผืนน้ำรูปหัวใจ เป็นอีกหนึ่งทัศนียภาพบนท้องฟ้าที่สวยงามและน่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่ง
สุโขทัยจ๋ากักมาหาแล้วจ้า นี่ตัวเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ
เมื่อบินชมทุ่งทะเลหลวงเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาบินกลับพื้นที่สนามครับ ในระหว่างทางจะเจอกับวิวสวยๆแค่ไหนนั้น เดี๋ยวตามไปชมกันเลย ก่อนกลับสนามพี่กระจรก็พาบินชมบรรยากาศให้เต็มอิ่ม ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ของที่นี่ก็เต็มไปด้วยท้องทุ่งนา การขึ้นบินสนามแห่งนี้จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยากครับ มีน้ำลึก 5 เมตรอยู่หัวสนาม ส่วนพื้นที่ข้างๆก็เป็นทุ่งนาที่มีน้ำขัง เอาเป็นว่าถ้าพลาดก็คงดูไม่หล่อสักเท่าไหร่ เข้าสู่ช่วงท้ายกันแล้วก็บินกินบรรยากาศกันอีกสักหน่อยครับ จากนั้นค่อยทำการ landing ลงมาแล้วครับสำหรับแบงค์ น้องต้อก็ลงมาเช่นกัน พี่ขจร landing ตามมาติดด้วยสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าการนักบินใหม่ และปิดท้ายด้วยพี่เชโอดเพื่อความปลอดภัยครับขอไปลงพื้นที่กว้างๆดีกว่า ภาพรวมการได้มาบินที่นี่ต้องบอกคำเดียวเลยครับว่ามันสุดยอดมากพบกันใหม่คลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ